สิงนางหนิงอัง หน่อนี่สีนาง
ยินดีด้วยนะพี่ปอลุ้นมาตั้งนานละขอให้มีความสุขมากๆมีน้องไวๆนะ ขอให้ผอมลงเรื่อยๆ
อุ๊ยยินดีด้วยค่ะ ในที่สุดก็เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเนาะขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ
ดีใจด้วยนะคะพี่ปอ ในที่สุดก็มีวันนี้
สวัสดีครับ พี่ปอพี่จี๊ดนะครับ อันนี้ก็พวกเราชาว พี ไอ เอ็ม นะครับ ก็ทุกคน love love พี่นะครับ พี่ทั้งสองคน พี่ชายพี่สาวก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ มี ลูกเร็วๆนะ ให้พวกเรามาได้อุ้มกันบ้างนะครับ ไม่เอาหุ่นยนต์แล้ว
ขยันนิดนึง
นะขยันทำการบ้านหน่อยนะครับ อย่าสั่งเด็กให้ทำการบ้านอย่างเดียวนะครับ พี่เองก็ทำการบ้านด้วยนะครับ อย่าลืม
เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ครับ ผมสั่งการบ้าน
บนบนเครื่องบินเลยใช่ไหม
จัดกันเลย
อ่าครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ทุกคน love love พี่นะครับ love love เอ้
จิด้ามีหลานไวๆนะจ๊ะ
พี่จี๊ดมีความสุขมากๆนะ แล้วก็ขอให้ดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปเลย Happy happy นะคะ
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying.
Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Ooh.
They don't know,
They don't know how long it takes waiting for a love like this.
Every time
Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I'll wait for you, I promise you I will.
จริงๆก็มีหลายๆอย่างอะนะครับที่ที่ที่อยากจะคิดไว้แต่ อ่า ตัวแก่นจริงๆของมันคือตัวเขาเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนขยันเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะฮะ แล้วก็คิดว่าคนได้คนอย่างนี้มาเป็นคู่ในชีวิตน่าจะเจริญมีความสุข นะครับ
สามสองหนึ่งหยุดครับ